สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอดู ผู้อำนวยการด้านเทคนิคของสโมสรอาร์เซนอลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกออกมาเปิดเผยว่า ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุกองหลังตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย มีโอกาสที่จะได้ลงประเดิมสนามเป็นตัวจริงทันทีในเกมต่อไป เดอะกันเนอร์ปาดหน้าท็อตแนมฮอสเปอร์โดยการปาดหน้าคว้าตัวฟูลแบ็กชาวทิศอุทัยมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์จากสโมสรโบโลญญาทีมดังในกัลโช่เซเรียอา โดยเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา เอดูกล่าวกับทางสกายสปอร์ตว่าเขาเห็นด้วยอย่างเต็มที่ที่จะให้โทมิยาสุออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในทีมของมิเคล อาร์เตต้าทันที โดยให้เหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ในตำแหน่งแบ็กขวานั้นเราเพิ่งเซ็นสัญญากับทาเคฮิโร่ โทมิยาสุเข้ามา เขาเป็นคนที่ย้ายมาร่วมทีมและสามารถลงสนามได้ทันที เพราะเราเพิ่งจะปล่อยเอ็กเตอร์เบรินออกจากทีมในรูปแบบการยืมตัว ทำให้ตำแหน่งว่างและเขาสามารถลงเล่นได้เลย นั่นคือแผนที่วางเอาไว้ แต่แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับมิเคล อาร์เตต้าว่าเขาจะได้ลงเล่นหรือไม่ ผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทีมปืนโตกล่าว มีรายงานข่าวว่าอารอนแรมเดลนักเตะที่อาร์เซนอลเพิ่งเซ็นสัญญามาเมื่อช่วงซัมเมอร์บอกกับเพื่อนๆของเขาว่า ตัวเขานั้นคาดหวังที่จะออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปของสโมสรก่อนแบร์เรโน่ ทางนี้ทัพเดอะกันเนอร์มุ่งหวังอย่างมากที่จะคว้าชัยชนะเป็นนัดแรกของฤดูกาลในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่นอริชซิตี้ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาใหม่จะมาเยือนเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอลต้องเจอกับฤดูกาลที่ย่ำแย่ของเขาในพรีเมียร์ลีกหลังจากประสบความพ่ายแพ้ในนัดเปิดสนามลีกสูงสุดกับเบรนท์ฟอร์ด ต่อมาก็แพ้ในบ้านให้กับคู่แข่งอย่างเชลซีและโดนถล่มโดยแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยที่มือกาวทีมชาติเยอรมันอย่างเรโน่เสียไปถึง ห้า ประตูที่เอติฮัดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่เราไม่อาจโทษว่าความผิดหลักๆเป็นของเขาสำหรับความพ่ายแพ้ดังกล่าว แต่อาร์เตต้าอาจพิจารณาเปลี่ยนผู้รักษาประตูสำหรับเกมสำคัญในสัปดาห์หน้ากับนอริช ด้านอาร์เซนอลใช้เงินเบื้องต้น ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับแรมเดลจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ และตามรายงานจากเดอะซันมือกาววัย ยี่สิบสาม ต้องการแทนที่เรโน่ในตำแหน่งตัวเลือกแรกของอาร์เซนอล โดยยังคาดหวังว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพบกับนอริชหลังประเดิมสนามให้กับอาร์เซนอลในชัยชนะ หกศูนย์ เหนือเวสต์บรอมวิชในศึกคาราบาวครับ หลายคนยังกังขากับการย้ายไปยังอาร์เซนอลของแรมเดล โดยผู้รักษาประตูรายนี้ตกชั้นในพรีเมียร์ลีกกับสองสโมสรเก่าของเขาอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและบอร์นมัธ แต่ทว่าอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมั่นใจว่าเขาสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จในลอนดอนเหนือ และเพิ่งส่งสัญญาณเตือนเรโน่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเล่นเป็นตัวสำรองในฤดูกาลนี้ แบรนด์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา และผมมาที่นี่เพื่อพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสวมเสื้อของเขา นั่นคือสำหรับผมที่จะประสบความสำเร็จ และสำหรับเขาที่จะต้องรักษาตำแหน่งไว้ก่อนผม การแข่งขันที่เข้มข้นจะดีสำหรับกลุ่มเสมอ และหวังว่าผมจะสามารถนำสิ่งที่แตกต่างไปให้กับแผนกผู้รักษาประตู และรวมไปถึงทีมด้วยเช่นกัน เราทุกคนมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน และหวังว่าเราทุกคนจะสามารถหลอมรวมและสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมได้ เลโน่ใช้เวลา สาม ฤดูกาลที่อาร์เซนอล แต่มีแนวโน้มว่าเขาจะย้ายออกจากเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์หน้า เพราะสโมสรไม่ได้วางแผนที่จะขยายสัญญาให้กับเขา โดยมีอินเตอร์มิลานที่ให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูรายนี้ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ ปะการังตัวใหม่ของอาร์เซนอล คลายความกังวลเรื่องสภาพความฟิตของตัวเอง หลังย้ายจากโบโลญญามาร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์ ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา เป็นหนึ่งในการใช้จ่ายแบบทำลายสถิติในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมิเกล เตต้าทุ่มงบเสริมทัพไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ก็ยังมีคำถามเรื่องสภาพร่างกายและการบาดเจ็บของเขาตั้งแต่ช่วงที่ยังค้าแข้งอยู่กับโบโลญญา อย่างไรก็ตามโทมิยาสึยืนยันว่าเขาหายจากการบาดเจ็บเหล่านั้นแล้ว และพร้อมทุ่มเต็มที่เพื่ออาร์เซนอล ผมเจ็บบ่อยครั้งในอิตาลี และผมก็มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อมาตลอด สอง ปีหลัง ผมอยู่ในสภาพที่ไม่ดีนัก และด้วยเหตุนี้ ผมจึงลุยไม่ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้มีความสุขกับฟอร์มเลยในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา ผมหวังว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะนำไปสู่ทิศทางที่ดี และผมคิดว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป ผมรู้สึกว่าทีมมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเริ่มต้นใหม่ พรีเมียร์ลีกเป็นเวทีที่ผมตั้งใจไว้แต่แรก และผมก็มีความสุขที่ได้ย้ายมายังอาร์เซนอล ซึ่งเป็นทีมใหญ่ระดับโลก นายเจลวินเทอร์เบิร์นตำนานแบ็กซ้ายอาร์เซนอลออกโรงเตือนทีมรักอย่างตรงไปตรงมา ว่ามีโอกาสเสียสองแข้งดาวดังอย่าง ปีแอร์เอเมริก โอบาเมยอง และอเล็กซองลากาเซตในช่วงตลาดหน้าหนาว หากหมดลุ้นแย่งท็อปโฟร์เร็วตั้งแต่กลางซีซั่น สมมุติว่าถ้าอาร์เซนอลมีแววจะหมดลุ้นท็อปโฟร์เร็วตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาล ก็เป็นไปได้ที่โอบาเมยองจะขอย้ายเพื่อตามหาความสำเร็จกับทีมอื่นในช่วงเดือนมกรา แต่เอาจริงๆผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก หนึ่ง คือทีมระดับอาร์เซนอลไม่น่าจะแย่ถึงขนาดหมดลุ้นอะไรไวขนาดนั้น สอง คือโอบาเมยองฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาน่าจะยังอยากพิสูจน์ตัวเองเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ก่อน ไม่งั้นย้ายออกไปก็พังอยู่ดี แต่สำหรับลากาเซตบอกเลยว่ามีโอกาสสูงกว่าหลายเท่า เพราะนอกจากเจ้าตัวจะฟอร์มตกต่อเนื่องมาเป็นปีๆแล้ว ยังชอบมีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนของเขาออกมาให้เราเห็นกันอยู่เรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม การที่จะมีนักเตะขอย้ายออกกลางคันแบบนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ทั้งเรื่องอันดับบนตาราง อีกทั้งเรื่องการซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาแทนแบบเร่งด่วน ชั่วโมงนี้อาร์เซนอลภายใต้การนำของอาร์เตต้าอาจจะดูแย่จริงๆ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่ากว่าจะถึงเดือนมกราอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง บางทีฟอร์มอาจจะดีขึ้น หรือไม่ก็ได้ตัวนักเตะระดับโลกเข้ามาช่วยกู้วิกฤตในตลาดหน้าหนาว ซึ่งก็ไม่มีใครรู้จนกว่าจะถึงวันนั้น อาร์เซนอลมีสิทธิ์ที่จะเสียเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียออกไปแบบไร้ค่าตัว หลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้า กองหน้าวัย ยี่สิบสอง เหลือสัญญากับอาร์เซนอลเพียงปีเดียว ที่ผ่านมามีรายงานว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะยังคงไม่คืบหน้า ทำให้มีโอกาสที่เดอะกันเนอร์จะเสียนักเตะออกไปแบบไม่มีค่าตัว โดยช่วงตลอดหน้าร้อนที่ผ่านมา เอ็นเคเทียมีข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทัพคริสตัลพาเลซ แต่การเจรจาจบไม่สวย เพราะไอ้ปืนใหญ่เรียกร้องมากเกินไป จนทางดีอีเกิลหันไปดึงออสซอนเอดูอาของเซลติกมาแทน แต่รายงานเผยว่าหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะเสียเอ็นเคเทียสูงมาก เพราะนักเตะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้ในเดือนมกราคม ทั้งนี้รายงานจากสื่ออังกฤษเชื่อว่ามีโอกาสที่หัวหอกวัย ยี่สิบสอง จะย้ายไปเยอรมัน เพื่อโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงกระนั้นบรรดาทีมในอังกฤษก็ยังคงจับตามอง โดยมีไบรตันเป็นหนึ่งในนั้น ยูฟ่าเตรียมคัดค้านอย่างแข็งขันในสัปดาห์หน้าสำหรับแผนของฟีฟ่าที่ต้องการให้การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเปลี่ยนจาก สี่ ปีมาเป็นทุกๆ สอง ปี อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานยูฟ่ากล่าวถึงความขัดแย้งของเขากับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายทุกๆ สอง ปี ในการตอบกลับจดหมายจากกลุ่มแฟนบอลที่หนุนหลังฟุตบอลยุโรป เซเฟรินกล่าวว่ายูฟ่ามีข้อกังวลที่ร้ายแรงเกี่ยวกับแผนของฟีฟ่า เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบที่สำคัญในการปฏิรูปครั้งนี้ มีความประหลาดใจอย่างมากที่ฟีฟ่าดูเหมือนจะเปิดตัวการประชาสัมพันธ์แคมเปญเพื่อผลักดันข้อเสนอ ในขณะที่ข้อเสนอดังกล่าวยังไม่ได้นำมาเสนอต่อสมาพันธ์ สมาคมฟุตบอล ลีก สโมสร นักเตะ โค้ช และชุมชนฟุตบอลทั้งหมด อาร์เซน เวนเกอร์ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลของฟีฟ่าเป็นตัวการผลักดันแผนการนี้ ซึ่งจะต้องได้รับการโหวตจากสหพันธ์ฟุตบอล สองร้อยสิบเอ็ด ชาติ และสมาคมต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นสภาคองเกรสของฟีฟ่า